เครียดนะคะ FC แฟนช่อง เดี๋ยวรอ FC ก่อน
รอ FC กันเด้อพี่น้องค่ะ
กำลังไฟแรงไฟแรง หากหายบ่โสด โอ้ยังก็ว่างได้ก็ ยังก็เพลงว่างได้ก็ของบักลานะ
หลาคำแพง
ลาคำแพงของเอื่อย บักลาคำแพงของเอื่อย
ยังก็ หลาคำแพงให้เอื้อยเบิ่งแยงได้บ่หลา
แย่งได้บ่บาท ก็
พ่อเอื้อยมีวาสนา มาแล้ว FC มาแล้ว
ได้ซูนคิง ค่ะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ขู่สู่คนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง
สวัสดีค่ะ
พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ
สู่พารวยนำเด้อค่ะ
สุภารวยพรชาแนลนะคะบ่าวชัยนำโชคชัยนำโชคนะคะพี่น้องเด้อค่ะทางทีมงานแอดพรนะคะพี่น้องเนาะ
สู่นำโชค
เดินทางอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่อนะคะ ปู่ฤาษีนามูลค่ะพี่น้องค่ะ91เข่งเข่งแข็งแข็งพี่น้องเอ้ย
ตรงๆเลยค่ะ
อันผู้ไปขอนี่ก็เหลือใจแห้งอยู่ได้อพี่น้อง
<chuckles>
โอ้ว่าปู่บอก91ว่าจังใดแน่เนาะ
อารมณ์ใดเนาะ เออเดี๋ยวยีเด้อร้องเพลง
กำลังอินกับพวกอันบักลาคำแพงของเอื่อยอยู่
บักลาน้อย
บักลาหน่อย
คุณมณีวันค่ะสวัสดีเด้อค่ะ
สวัสดี
อารมณ์ใดเนาะเด
ค่ะ
อารมณ์ดีค่ะ
แอดไปขอโชคขอหมานกับปู่ฤาษีนามูลเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า ลูกเอ้ยมาฮอดพ่อแล้วจังไดกะ บ่มีว่าทุกข์เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าสิเลยได้พี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าอันแอดไปขอนั่นแอดก็แต่งขันหอขอย่อขันเว้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะบอกว่าลูกกำลังอยากได้ห้องคล้อง ห้องคล้องหรือห้องพระนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะห้องพระ อยู่ลานถ้ำเนาะค่ะอยู่ลานถ้ำนี่มีตั้งแต่ ส่วนร่วมค่ะพี่น้องค่ะห้องพระห้องพระส่วนตัวยังบ่มีนะคะพี่น้องแอดก็เลย ขอเพิ่นเนาะว่าปู่ลูกเป็นตาได้ห้องคล้องบ่ เพิ่นก็เลยบอกว่า91ตัวเดียวลูกอยากได้หน่อยอยากได้หลายลูกแต่งเอาโลดพี่น้องเพิ่นบอกเนาะ ฮู้บ่พี่น้องมือเลขออก บ่ได้ซื้อจักบาทพี่น้องค่ะ
<chuckles>
บ่ได้ซื้อจักบาทจะเห็นนี่พี่น้องคิดหลายคักบ่พี่น้องเอ้ยขนาดเพิ่นไปขอเพิ่นเว้าคักปานนั้นแหมพี่น้อง
แต่ไปเอากับผู้นางจะสามตัว
แต่ไปเอากับปู่นางสามตัวตรงๆหั่น หกกลับนั้นได้สามตัวตรงแอดก็ซื้อแต่ลอตเตอรี่พี่น้อง
<chuckles>
นะเอ
ร้อค่ะจ้ากำลังเดินทางไปค่ะ
ยจะไป กำลังเดินทางไปขอให้พี่น้องอีกเนาะ แอดขอให้เขาอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพราะว่าพ่อให้พี่น้องเฮาได้มีทุนมีฮ้อนแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าปล่อยมากคืองวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ91ตัวเดียวนี่ออก91นี่จังใดเฮาก็มีทุนต่อแน่ๆค่ะพี่น้องค่ะจังใดเฮาก็มีทุนต่อ เพราะฉะนั้นแอดก็หวังเนาะค่ะพี่น้องค่ะหวังอย่างยิ่งเนาะค่ะพี่น้องเด้อว่าเฮาสิได้ เม็ดเดียวแล้วก็บ่ต้องกลับคือเก่าเนาะศูนย์นับโชคเนาะ
ค่ะ
นะคะคือว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ขอบคุณแนวทาง
ค่ะ
แรกเข้ามาติดตามนะคะ จ้า
ขอบคุณค่ะเฮาสิหมายไปนำกันล่ะค่ะแต่ว่าพ่อปู่นาคก็มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องนับจาก งวดนี้ไปจนออกพรรษาเนาะค่ะเฮาสิได้พ่อได้มีทุนมีฮ้อนแท้แน่นอนค่ะพี่น้องค่ะพ่อปู่นาคเพิ่นก็มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็วันที่5เด้อค่ะพี่น้องเด้อปู่นาคเพิ่นสิพ่อปู่นาคเพิ่นสิไปปลงผมเนาะค่ะบวชขาวเนาะค่ะถือศีลเนาะค่ะพี่น้องค่ะถือศีล8เนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่วัดพระธาตุหนองมัด
ค่ะ
แล้วแกงข้าวนำวันที่13เนาะค่ะอีพ่อเพิ่นสิส่งเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะส่งเอาคือได้3ตัวตรงงวดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
วันที่13พ่อปู่นาคสิส่งเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ตอนนี้พ่อปู่นาคมหาลาภปล่อยมาแล้วเนาะค่ะ99กับ92ผู้ใด
จ้ะ
ถ้ามีลอตเตอรี่ออกมาขายก็หยิบไว้จักผู้ละใบ2ใบเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดมีทุนมีฮ้อนเนาะ99กับ92นะคะพี่น้องของพ่อปู่นาคมหาราชปล่อยต่องวดไม่กักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาเบิ่งว่าวันที่13เพิ่นส่งเอาเนี่ยมันสิตรงกันบ่ค่ะพี่น้องคะมันจะตรงกันไหม
ค่ะ
ถ้าตรงก็ตูดใส่เลยพี่น้องงวดนี้ก็สิเอาเงินล้านคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่างวดนี้เนี่ยที่แอดเดินทางไปเนี่ยก็สิไปหาพ่อปู่ฤาษีนามูลก่อนนะคะพี่น้องเนาะเดียวเก่าหนึ่งออกเก่าหนึ่งบ่ได้กลับบ่ได้ปีนให้หางเดียวโคโลพี่น้อง ก็สิไปตามให้ FC อีกคือเก่าค่ะพี่น้องคะถ้าแอดได้ตัวเลขนี่สิฟ้าวลงให้เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องไม่มีกักค่ะสำหรับช่อง พร พารวยเนาะ ปล่อยแล้วปล่อยเลยค่ะถือกก็ถือผิดก็ผิดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็คือมั่นใจก็คือปล่อยมักก็ซื้อขัดก็ผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงคุณแม่ๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เฮาก็เว้าถึงเนาะ มีแต่ผู้ที่สิอยากให้ ปู่ฤาษีนามูลเนี่ยเพิ่นเฮ็ดนั่นโน่นนี่นั่นให้เนาะเพิ่นซอยหยังแหน่แอดเพิ่นซอยได้ทุกเรื่องนะคะปู่ฤาษีนามูลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การที่เฮาสิให้ครูบาอาจารย์ซอยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิมี ขันของเพิ่นนั่นก็สิมีขันห้าค่ะพี่น้องค่ะก็มีน้ำแดงเอ็มร้อยเนาะค่ะมีน้ำแดงมีเอ็มร้อยนะคะ ปัจจัยมากน้อยแล้วแต่สิใส่เนาะค่ะแล้วแต่เฮามี10บาท20บาท100บาทอิหยังก็แล้วแต่เฮาสิใส่อันนี้ขันตอนแรกเนาะค่ะขันที่สิ ให้เพิ่นซอยเนาะค่ะ ส่วนปัจจัยแล้วแต่กำลังศรัทธาค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าที่แน่ๆขาดบ่ได้ก็คือ ขันห้านะคะพี่น้องเนาะแล้วก็น้ำแดงขวดนึงแล้วก็เอ็มร้อยขวดนึงค่ะพี่น้องค่ะที่ต้องมีเลยเนาะค่ะตอน ที่เฮาสิขอให้เพิ่นซอยเนี่ยเนาะ ตามที่มุ่งมา่ปรารถนา แล้วค่อยมาแก้ค่ายพี่น้องว่าพี่กล่าวขอโทษขออภัยพี่น้อง ค่อยมาปลงค่ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ100 200หรือว่าบาท2บาทแล้วแต่ แล้วแต่ FC สิใส่ ไม่มีเพิ่นซอยแล้วสำลิดผลแล้วเฮาสิบ่ได้ติดบ่ได้ขัดค่ะพี่น้องค่ะเนื่องจากต้องมีการปลงค่ายของครูบาอาจารย์แล้วก็บ่มีการเรียกร้องเงินนะคะแล้วถ้า จุดประสงค์ที่เฮาสิให้เพิ่นซอย ถ้าบ่สำเร็จไม่ต้องมาแก้ไม่ต้องมาปงขอกปงคายหยังเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็คือว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยก็คือ ฟรีสไตล์ค่ะพี่น้องค่ะปู่เพิ่นบ่มีได้เรียกร้องเนาะสังเกตเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นหยังสายฤาษี บางท่านก็สิรวยบางท่านถ้าบำเพ็ญอีหลีก็คือปู่ฤาษีนามูล เพิ่นบ่ได้ไปเรียกร้องเงินหยังค่ะพี่น้องค่ะมีแต่ซอยคนโดยตรงนะคะก็มีค่าคู่ค่าค่ายเพิ่นนิดๆหน่อยๆแล้วแต่สิใส่นะคะพี่น้องค่ะบ่มีอีหลีก็บาท2บาทก็ใส่ไปได้กันนะคะจังซี่เพิ่นประมาณนี้ แอดเปรียบเปยให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่บางท่านก็อยากเอาคุณพ่อบางคนก็อยากเอาเมียคืน เมียคืนนี่ต้องมาแต่งขันนะคะพี่น้องเด้อแต่ว่ามีชื่อมีเสียง
จ้ะ
วันเดือนปีเกิดนี่ผูกให้ฮักให้แพงกันได้บ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อแต่นี่ล่ะผู้ที่สิมาเฮ็ดให้นี่ล่ะค่ะผู้ที่สิเดินทางมานี่ล่ะต้องใส่ค่าน้ำมันค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละผู้แอดนี่สิเดินทางมาให้เฮ็ดให้ FC อยู่นี่ก็คือ แอดต้องเดินทางไปกลับ5ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะไปกลับ5ชั่วโมงแอดก็สิใส่น้ำมันหลายพอสมควรเนาะค่ะพันเกือบ
จ้ะ
2,000 เนาะค่ะพี่น้องเด้อเพราะแอดเดินทางมานี่เนาะไปกลับ5ชั่วโมงค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาก FC ถ้ามีน้ำใจสมมุติว่า เมื่อนี้รับปากเฮ็ดให้ FC 10คนคนละ200จังซี่ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าแล้วแต่สิซอยค่าน้ำมันเนาะค่ะแอดก็บ่ได้เรียกร้องอีหยังแต่ว่าถ้าอยากให้ซอยแอดก็ซอยได้แต่ว่าขอร้องบ่ซอยปากเป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อหนึ่งต้องไปซื้อธูปซื้อเทียน
จ้ะ
<laughs> บ่ได้ว่ามันไว้จังได๋ล่ะพี่น้องประหยัดเงินไว้เติมน้ำมันนะ
ทั้งต้องซื้อเอ็มร้อยน้ำแดงอีกติ
แล้วต้องซื้อน้ำเอ็มร้อยน้ำแดงอีกเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอ็มร้อยกับน้ำแดงอีกเนาะเพราะฉะนั้นขอร้องนะคะพี่น้องเนาะฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะอย่าใส่ซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อแอดสิแพงเงินไว้เติมน้ำมัน <laughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะหลายคนเนาะค่ะปู่เพิ่นบอกว่าแม่นสิขายที่ขายทางกะยาหรือว่าเฮ็ดธุรกิจการงานใดๆกะยาแม่นลูกสิสอบลูกสิย้ายลูกสิโน่นนี่นั่นแสารพัดเรื่องนั่นล่ะค่ะพี่น้องปู่เพิ่นซอยได้เบิดทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าบ่สำเร็จบ่ต้องมาปลงค่ายบ่ต้องเสียเงินอีกจักบาทเลยค่ะพี่น้องค่ะอันนี้บ่สำเร็จผลไม่ต้องมาปลงค่ายเพิ่นว่าเนาะบ่ต้องมาเสียเงินนะก็ถือว่าของแท้เด้อ แอดไปเฮ็ดมานี่บ่มีดอกค่ะพี่น้องอย่างน้อยๆก็999 1,099 2,099หรือบ่ซั่นก็399 599 499เนาะค่ะเขาเจ้าสิเว้าตั้งราคามาเลยเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าอันนี้บ่มีนะคะพี่น้องเดิมไม่มีค่ะไม่มีก็คือเป็นครูเป็นค่ายครูบาอาจารย์เพิ่นก็สิเป็น น้ำแดงเอ็มร้อยเนาะค่ะแล้วก็ปัจจัยนี้แล้วแต่เฮาสิใส่มี10มี5ใส่ไปให้เพิ่นเนาะแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ดพิธีให้เลยค่ะพี่น้องคะแล้วก็ สิสำเร็จบ่สำเร็จก็รอเบิ่งผลบัดนี้ถ้าสำเร็จปุ๊บก็ค่อยมาหาเราถ้าบ่สำเร็จก็คือแล้วไปค่ะพี่น้องค่ะนี่แหละค่ะอันนึงข้อดีของเพิ่นเนาะ
เอาตอน เดี๋ยวค่อยโทรกลับก็ได้
ค่ะก็สินี่กำลังเดินทางอีกประมาณ40นาทีค่ะพี่น้องค่ะ40นาทีถึงนะคะปู่ฤาษีนามูลนะคะปู่เพิ่นบ่ใส่โทรศัพท์เด้อค่ะพี่น้อง
จ้ะ
FC หลายๆท่านขอมาเนาะค่ะปู่ไม่ยุ่งเรื่องทางด้านโทรศัพท์เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หนึ่งปู่อาจจะเวลาคุยกันสิใส่เสียงดังในจักหน่อยเนาะค่ะเพราะว่าปู่เพิ่นก็เริ่ม ต้องเว้าดังๆแน่เพิ่นค่อยได้ยินค่ะพี่น้องค่ะเริ่มหูอยากหนักในจักหน่อยแล้วเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นเฒ่าแล้ว เพราะฉะนั้นเพิ่นก็เลยใส่โทรศัพท์บ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะโทรศัพท์ไม่ได้ใช้ที่เพิ่นบอกเลขบอกหยังก็คือบอกเลยค่ะพี่น้องบอกแล้วก็ถึงเลยคือจัง91นี่ล่ะก็ออก 91ก็คือเพิ่นบ่ได้ไปเบิ่งโลกบ่ได้ไปเบิ่งเลขผู้ใดบ่ได้ไปอีหยังผู้ใดทั้งสิ้นน่ะบ่สนเลขไผทั้งนั้นน่ะแต่ว่าคันเพิ่นได้บอกนี่คือเฮาเตรียมอัดเลยพี่น้องค่ะเตรียมงวดนี้แอดก็สิเอาเป็นเงินล้านคือกันพี่น้องกาว่าสิไถ่งวดรถคันนี้เลยเด้พี่น้องค่ะ
จ้ะ อืม
งวดสิมานี่มั่นใจสิไถ่รถคันนี้เลยพี่น้องค่ะกะว่าคือกันเนาะค่ะคือว่านี่แอดก็ความหวังเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สิว่าบ่ได้สนับสนุนเด้อพี่น้องเด้อให้เล่นการพนันแต่อย่างใดเนาะ ก็คือหาเฮามักเฮาชอบถ้าเดียวมาหางเดียวรับรองแอดเอาเงินล้านแท้พี่น้องค่ะงวดนี้แอดจะซื้อเอาเงินล้านเลยเท่าไป เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง พิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดหามันบ่ออกมาสิมาให้แอดพรอีกเด้อ
<chuckles>
<laughs> อ่านคอมเมนต์ก่อนก็ได้สุ
หมดแล้ว
ว่า ก็เพราะฉะนั้นเฮาก็คือว่าถ้าเพิ่นเดียวมาจังซี่ โอ้ย91นี่บ่ได้เป็นเลขดังเลยเด้พี่น้องคะเราก็บ่เป็นเลขดังบ่เป็นเลขอิหยังผู้ใดเลยบ่มีผู้ใดปล่อยซ้ำนะคะพี่น้องคะ91นี่เถอะเนาะ
จ้ะ
สังเกตเบิ่งแอดเข้าไปส่องเบิ่งทุกๆค่ายเนาะบ่มีผู้ใดปล่อย91เลยค่ะพี่น้องคะ ก็สิมีปู่ฤาษีนามูลปล่อย91ผู้เดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
ก็ ฤาษีเพิ่นจะมื้อนี้แอดก็สิพาปู่ไปทัวร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็นัด ชวนปู่ไปเที่ยวอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เนื่องจากขอเพิ่งบารมีเล่าค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อแนวเฮาบ่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวบ่เห็นโตเห็นตนนี่ละอันสำคัญพี่น้องค่ะ บางคนก็ว่าโอ้ยเฮ็ดพ่อร่ำพ่อรวยเป็นหยังค่อยบ่ร่ำบ่รวยแอดเนาะค่ะเฮ็ดพ่อ สิหังสิมีก็บ่หังบ่มีบางเทื่อเส้นผมบังภูเขาค่ะพี่น้องค่ะ บางเทื่อบางที่เนาะค่ะมันมีเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เฮาต้องแก้ไขนิดเดียวค่ะพี่น้องเพราะเฮาแก้ไขแล้วเฮาก็ โล่งแล้วค่ะพี่น้องค่ะคือจังพ่อปุนาคมหาลาภ เพิ่นบอกแอดว่าเดือนนี้ล่ะเพิ่นก็บอกอยู่เลยว่าเดือนนี้พ่อก็สิพาลูกพาเต้านี่ล่ะพาลูกพาหลานนี่ สิเป็นไทยแม่นเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็สิพาปลดให้เบิดนะคะสำหรับของพ่อปู่นาคมหาลาภ นับจากนี้ไปฮอด ออกพรรษาค่ะพี่น้องค่ะไอ้เบาวิวเฮ็ดหยังเสียงมันดัง ค่ะเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะที่ว่าถามมาเนาะค่ะว่าปู่ฤาษีนามูลเนาะค่ะเพิ่นสิซอยได้ด้านใดแหน่ซอยได้ทุกด้านเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อผีเข้าเจ้าศูนย์หรือว่าถือคงถือของถอดเข้าถอดของ หรือว่าผูกผัวให้ฮักเมียเมียให้ฮักผัวบ่เฮ็ดอย่างเดียวแต่ว่าไปเฮ็ดเอาผัวเขานี่บ่เฮ็ดค่ะพี่น้องค่ะไปเฮ็ดเอาผัวเขาไปเฮ็ดเอาเมียเขานี่คือบ่ยุ่งเนาะค่ะพี่น้องไม่ยุ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนอกจากสิผัวแท้เมียแท้นะคะผัวไปมีเมียน้อยเฮ็ดผัวเอาเฮ็ดผัวให้ขึ้นมาให้ฮักให้หอมนั่นน่ะเฮ็ดได้ค่ะพี่น้องค่ะให้เฮ็ดได้เด้อ
โอ้คนที่ไม่
อืม
ขอให้เข้าอีกนะครับค่ะ รอค่ะแอด
ค่ะ
จัดครับเก่าๆค่ะ เก่าๆปูนาค
ค่ะ
สวัสดีเด้อ FC
อ่า
อ๋อคุณตีใหญ่มากแล้วคุณตีใหญ่ก็ลบข้อความออกเด้
บ่บ่ตีใหญ่ไปไสน้อ
พี่ตีไม่เห็ นข้อความพี่ตีไปไหนครับ ไปหาปู่ฤาษีนามูลจ้า
ตามต่อ91 ค่ะ
อยากเปิดดวงติดต่อได้ที่ไหนค่ะที่
ที่แอดเลยค่ะที่แอดได้เลยค่ะติดต่อได้เพราะแอดไป
เบอร์โทรค่ะ เบอร์โทรทุกคลิปเลยเด้อจ้าเด้อ
ค่ะเบอร์โทร add ไลน์มาเนาะค่ะช่วงนี้เพราะว่ามิจฉาชีพหลายค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อโทรมาบ่ได้รับค่ะพี่น้องเด้อ
ติดต่อยังไงติดต่อมาทางแอด Pon Pharoi เลยค่ะ
ขึ้น ID ไลน์ให้เพิ่นเลยก็ได้ขึ้น ID ไลน์
เบอร์โทรเลยจ้ะศูนย์
บัดนี้ถ้าแอดไปเฮ็ดแอดสิไลฟ์สดให้เบิ่งเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
เบอร์โทร 0843549019 เด้อค่ะ
แอดมาเลยค่ะให้ซอยหยังให้ซอยในด้านใดก็ระบุมาเด้อค่ะพี่น้องเด้อระบุมาว่าเพราะว่าเพิ่นเป็นฤาษีที่บำเพ็ญเพียรมา30กว่าพรรษาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ30กว่าพรรษาแล้วก็เป็นปู่เฒ่าที่ใจดีเนาะค่ะปู่ฤาษีที่ใจดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้คำนึงเรื่องเงินเรื่องทองเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
พี่ตี
<chuckles>
หูดับจ้าบ่ได้ยินรักษาตัวแป๊บคนสวย
โอ้ <chuckles>
<laughs> ทำไมหูดับ
เออ
ขอเลขลาวเมื่อแรงเด้อครับแอดอ๋อเลขลาวของปูนาค
อืม ค่ะ
ได้ตอนนี้ได้ของปูนาคเด้อจ้า
ของปู่นาคนี่มาก่อนหมู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะของปู่นาค
ของปูนาคได้982นะคะแล้วก็ตัด9282นำค่ะสำหรับของปูนาคค่ะ
สามตัวนำสามตัวนำ
ก็982 ค่ะ
โอ้ 982เนาะเออ
จ้ะ
ค่ะ
982เด้อค่ะคนทรัพย์ไพศาลค่ะ982ตัดเลนกับ9282เด้อพี่ตีเลขลาวเมื่อแรงเด้อค่ะคุณตีค่ะ
คุณตีชอบอะไรคุณตีชอบอะไรคุณตีก็แม่นเนี่ยอาจารย์ตีก็แม่นเด้
คุณตีใหญ่ณเมืองจันทร์ค่ะ982เด้อเลขลาว
ก็สิไปขอปู่น้ำมูลพร้อมเด้อค่ะพี่น้องนี่แอดสิไปแก้มือคืนก่อนพี่น้องแอดน่ะขอคักขอแน่พี่น้องเอ้ยขอคักขอเพิ่งบารมีปู่คักมาแต่งขันขอได้91ตัวเดียวบัดมือเลขออกจักไปงมไปยากอีหยังพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อพอบาทพี่น้องเอ้ยซ้ำบ่เว้าพี่น้อง <laughs> เอ้ยเราก็ใจเป็นยัง
ช่วงนี้ไม่ได้ซื้อเลยงด้ยาวจ้าบ่มีดวงมื้อนี้แหละพี่ตีจะมีดวงนะ
โอ โอ้ย
วันนี้แหละค่ะ
ขนาดไปขอคักๆได้ตัวเดียวแข็งๆพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปน้อยใจในวาสนาดอกผู้ใดบ่ถือเลขก็ได้ผู้ขาขอมา 91ตัวเดียวโดดๆเนาะยังบ่ได้พี่น้องโอ้เอาใหม่เอาใหม่หัวนี่ล่ะพี่น้อง
<laughs>
หัวนี่ว่ากาสิตุ่มใส่เลยล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
จดเบอร์ไม่ทันอ๋อ084ค่ะ พี่ตีพิมพ์ให้หน่อยค่ะ
<laughs>
<laughs> 084 354 9019ค่ะ ทันไหมคะ ถ้าไม่ทันบอกหนูได้เด้อเพราะว่าเดี๋ยวเขียนมาสิกลับด้านบ่
อ๋อต้องกลั
เดี๋ยวหนูจะเขียนให้จ้า
บหน้ากล้อง
084 354 9019ค่ะ
ค่ะปู่พ่อปู่ฤาษีเพิ่นอายุหลายแล้วพี่น้องคะอายุหลายแล้วแล้วก็เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีเมตตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ การซอยคนมันได้อานิสงส์หลายค่ะพี่น้องคะ บางเทื่อเฮาเฮ็ดบุญบ่ถูกที่บ่ถูกทางเฮาก็ได้อยู่พี่น้องคะแต่ว่ามันหั้งบ่เต็มร้อยค่ะพี่น้องได้แท้ๆล่ะเฮ็ดบุญนี่จั่งใดก็ได้ค่ะพี่
ขึ้นใหม่จ้าจ้าเดี๋ยวขึ้นให้เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮาก็ บางเทื่อเฮ็ดบุญถูกที่ถูกทางถูกคนถูกสถานที่ก็หนุนเฮาไว้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าได้เทิงได้น่ะได้100%อยู่แล้วล่ะเฮ็ดบุญน่ะแต่ว่ามันสิอานิสงส์มันสิได้น้อยส่ำใดหลายส่ำใดจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคะ ถ้าเราเฮ็ดถูกหม้องถูกบ่อนเราก็ขึ้นย่องๆๆๆเลยล่ะค่ะพี่น้องคะขึ้น ไวปานเกียค่ะพี่น้อง
กลับด้านบ่ค่ะ
กลับ 100%
ขอบารมีปู่ในงวดนี้จ้า อันนี้เบอร์โทรกลับด้านบ่ค่ะ
กลับบ่
เดี๋ยวรอ คุณสมใจจ้าเบอร์โทรกลับด้านบ่ FC ทุกท่านคะเบอร์โทรกลับด้านไหมคะ คอมเมนต์บอกในเด้อจ้าเด้อเบอร์โทรกลับด้านไหมคะ กลับด้านจ้า
กลับก็
เดี๋ยวส่องกลับกล้องให้ก่อนจ้า เห็นบ่ค่ะ FC ภาพชัดเจนบ่น้อค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อ
ภาพชัดบ่ค่ะ ภาพชัดบ่ FC ค่ะค่ะ ภาพชัดบ่ โอเค ชัดเจนจ้า เอาแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ FC ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อจ้า
add ไลน์มาทางไลน์เลยเด้อพี่น้อง
เป็นเบอร์โทรแล้วก็เป็นเบอร์ไลน์นำเด้อคุณFC ทุกท่านค่ะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ค่ะ ชัดมากจ้า ขอบคุณ FC ทุกๆท่านค่ะ ขอตัวไปพักร่างแล้วเริ่มเวียนหัว <laughs> เจอกัน
<laughs>
ค่ะพี่ตีขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ คุณตีใหญ่นะเมืองจันทร์ขอบคุณมากๆนะคะ คิดฮอดคิดถึงเด้อพี่ตีเด้อ FC เห็นตัวเลขแล้วเนาะเออ เห็นเบอร์โทรแล้วเนาะค่ะเนาะ 084-354-9019 ค่ะ เบอร์โทร พร พารวยค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ ต้องการให้ซอยได้ด้านใดก็โทรมาปรึกษาคุยกันได้เด้อ FC ค่ะ คุณแม่สมใจเนาะค่ะ เห็นหรือยังเนาะได้แล้วยังเนาะแม่สมใจเนาะได้เบอร์โทรแล้วบ่จ้าพี่ตีจ้า จ้าอ๋อคุณแม่สมใจเห็นแล้วเนาะค่ะ FC ทุกท่านเห็นครบหมดแล้วเนาะค่ะเบอร์โทรเนาะ FC ทุกท่านค่ะ ได้หมดทุกท่านแล้วเนาะค่ะ
ค่ะบัดนี้เราก็สิไปขึ้นไลฟ์สดหรือว่าไปถ่ายทำรายการอีกเทื่อหนึ่งอยู่บ้านปู่ฤาษีเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเนาะก็ขอลงหานเลยก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อมาได้หลังไมค์เนาะค่ะคันจดบ่ทันจั่งใดก็ทุกคลิปเนาะค่ะก็สิมีเบอร์โทรขึ้นให้ทุกคลิปเลยเด้อค่ะเด้อค่ะ ค่ะสำหรับไลฟ์สดนี้ก็ขอลงหาดไว้เพียงเท่านี้แล้วพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะฮอดบ้านปู่ฤาษีแล้วจะขึ้นไลฟ์สดให้อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ
ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดหยังมื้อนี้ก็นั่นเด้อสิบ่ได้ซอยค่าน้ำมันเด้อมื้อนี้เพราะว่ามาแล้วค่ะมาแล้วเนาะเดินทางมาวันนี้นะคะถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดอยากหยังก็คือแล้วแต่สิร่วมบุญกับปู่นะคะแต่ที่แน่ๆต้องซื้อเอ็มร้อยกับกระทิงแดงเองโอ้
เอ็มร้อยกับน้ำแดง
น้ำแดงแดงนะคะต้องธูปเทียนดอกไม้ค่ะพี่น้องค่ะซื้อเองเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเป็นคนทำแต่งขันให้เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะโอเคค่ะพี่น้องค่ะไปพบไปพ้อกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะอยู่บ้านปู่ฤาษีนามูลนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC แฟนช่องงวดสิมาเนี่ยเนาะให้ได้3ตัวตรงๆ2ตัวตรงๆคืองวดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ